ไปนาทุ่งนี้ติยาย
ไปนาตรงนี้ล่ะ
ที่ไปเส้นลงไปเส้น
เออ
เขาเอิ้นว่ากุดปักสีลงไปนี่ยายเส้นนี้นะ
เออ
เห็นบ่
แม่น
จะไปเส้นนี้ติ ไป
นี่ไปไผปังละคือไปปังวังฟ้องไปหั่นน่ะ
กุด กุด กุดห้วยปังวังคลองนะยายนะ
เออ
วังพ้นซั่นดอก
วังฟ้อง
วังคลองก่อนค่อยไปวังพ้นนะ
บัดนี้ก็ต่อไปวังพ้นอีก
โอ้ยายผมจำบ่ได้ผมขี่ลงไปเบิ่งอยู่ผมเหลียวเบิ่งอยู่ว่าเถียงนายังอยู่บ่ทุกมื้อนี้เถียงนายังอยู่บ่
ข้างหน้าก็ยังอยู่หั่นล่ะ
ติเถียงนาเก่าโบราณนั่นน่ะแม่นบ่ยาย โอ้มื้อหลังผมสิไป ถามหาตัวเนี่ยต้องถามว่า น้าตู้ตายายวันเนาะ เออถามว่าข้ามหม้องใดไปข้ามย้ายไปข้ามหม้องใดย้ายไปจอดรถไว้บ่หรือว่าข้ามขี่มอไซค์ไปเลย
เอาแป้น ไล่ ขี่มอไซค์เข้าไปหั่นก็ได้
ติ
เข้าไปเถียงนาน่ะ
ผมจำบ่ได้ยายผมพยายามสิสังเกตอยู่เบิ่งอยู่เอ๊ะมันอยู่หม้องใดวะ
อยู่หม้องหั่นเด้หม้องแวะหม้องต้นยูคาเขาบักกะลินทั้งหลังบักกะลินปลูกบักม่วงปลูกบักม่วงอยู่หั่นนี่
ติ ติ
ขี่รถเข้าไปหั่น
จำบ่ได้ยาย แต่ก่อนผมย่างไปเส้นพี่ล่ะ
เออ
เส้น
หม้องอันนี้หม้องแวะเข้าไปนี่ ตู้สละ หนทางให้เขาบักกะลินเข้าไปแล้วน่ะ
ติ
เออ
อ๋อเออ
เข้าไปนาเขาน่ะ
ครับครับ เพราะ เบิ่งกันนะยายเนาะ เออบ่หยังดอกยายเอ้ยเฮ็ด
เสียสละ
ครับเฮ็ดความดี
เขาไป เขาเปรี้ยวเงินให้อยู่ของบ่เอานำเขา
เออ ติเนี่ย
บ่เอา
ติเห็นใจกันนะยายเนาะ
หนทาง เออไป
เห็นใจกันครับเห็นใจกัน
กัน ได้แค่นั้นล่ะ
ครับ ติเออดีดียาย ไม่ฟื้นไม่กันหุงยายนี่ไม่ดีอยู่ดอก ไม่กันหุงมันแห้งแล้วเด้เนี่ยมันเปียกน้ำเปียกฝน แต่ก่อนมันสิเป็นท่อน บักท่อนเดียวเลยผู้ใดผู้เอาหยังมาตัดบ่เนี่ย เพิ่นมาเอาปลามั่งเพิ่นเอาเลื่อยมาตัด
สิบ่แม่นบุ
เออ ผมให้ ลูกเขย ยายสันน่ะมาตัดให้ตัดลงเลยซั่นดอกถ้าบ่เอาดอกไม้หั่นดอก เนี่ย ไม้กันหุงยาย แบกไปที่นี่แบกไปติ
ไม่ละมื้อเช้าจะมาแบกเอา
อ่ะก็บอกเขาแบกไปนำเอาไปอันนึงไปมัดนึง
ที่เอาไปนึงน่ะ
ติ แบกบ่แบกบ่ได้ติ
ฮะ
เอามัดนึงไปรถมัดไป เออ ได้อยู่ดอกน่ะแบก
ได้อยู่
เออ เขาออกยากบ่ล่ะก็นั่นก็ไปออกประตูผมก็ได้เนี่ยผมก็บ่ได้เปิดไว้ให้ไว้นะ ไปรถเขาออก
นี่สิไปห้วยเด้รอไป
ไปได้อยู่ติมันสิบ่ไปยากติยาย
ไปอยู่ บ่
แล้วแต่คันนั้นน่ะไปออกประตูผมก็ได้เนี่ยออกรถมันครับ ติ ป่าทมนะยายนะโอ้บ่ได้เห็น อ๋อบ่ได้ไปเห็นโดนแล้ว
ปีนี้ก็ได้
นาน้ำท่วมแล้ว
บัดนี้ได้เข้า10สอบ ปีแล้วมาน่ะ
ติ
แล้วก็ขายหมดกินบ่ได้
ติ
มันแหยะ
หมายถึง ปีที่ผ่านมาน่ะปี
ผ่านมาก็บ่ได้
เดี๋ยวปีที่แล้วนี่ปี67ได้เข้าจาก ได้เข้าหลายปานใดนะยาย
300
ติ
กว่าอยู่
โอ้โซกโซกโซกเพราะว่าปีที่แล้วนี่
ปีแล้ว
ไอ้น้ำมันบ่ท่วมนะยาย
กวนเด้อบ่ได้ซั่น
ที่300ติยายโอ้เขาดียายปีแล้วยายนะ ต้นปลาทมนี่พวกเจ้าจุกออกหมดแล้วบ่ปลาทมอ่ะต้นทมมีนำให้นาบ่
บ่จุกออกหมดแล้ว
เกลี้ยงหมดแล้วติ โอ้ผมจำได้ทำไมเด็กน้อยหันเป็นปลาทมโอ้
จุกออกปีกายน่ะ
ที่
ปีนี้
พื้นที่นาตามเอกสารซื้อเนี่ยซื้อ9 ไร่ไร่ละหมื่น นะครับแต่ว่าพวกเจ้ามาวัด พื้นที่ที่หลังเพราะว่ามีการขุดคลองนะนะ
ของ
ขุดคลองก็เหลือพื้นที่จริงๆวัด
7 ไร่
7 ไร่ติยายเอาคนมาวัดบ่หรือเจ้าเอาผู้ใดวัดคือรู้ว่า7 ไร่
เอาอีหยัง
GPS
เออ
เออ GPS
พวกเขามาเกี่ยวเขาน่ะพวก
อ๋อ
เกี่ยวเขาเขาเลยว่า7 ไร่
วัดเฉพาะพื้นที่เกี่ยวติ พื้นที่เกี่ยวมันก็ยังเหลือพื้นที่ที่เป็นขอบ ข้างนอกอยู่กับบ่แม่นก็บ่ได้อยู่ดอกครับ อาจจะ8 ไร่ละย้ายแล้วก็เป็นพื้นที่ที่หายไปอาจไร่หนึงก็ได้ ว่าแน่นอนคันแน่นอนมันต้องวัดขอบ เดินย่าง น้ำขอบ เออติ
อันนี้เขาก็ย่างตั้งแต่น้ำมัน
ย่างเฉพาะหม่องเกี่ยวข้าวติ เออก็ยังบ่แม่น
ของยายม่วนก็ว่า7ไร่คือกัน
ติ
ของยายม่วนบ่ตกหลายปานของยายเด้อ
ที่พื้นที่นานะครับพื้นที่นาถ้าเกิดจะให้ถูกต้องต้องเดินขอบวัดเลยเดินขอบรอบนอก ย่าง GPS ที่มีเครื่องย่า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 งครับ โชว์ขึ้นพื้นที่
ลุ้นมาอีกเขาก็ลดไปอีกเขาก็ไป ก็ว่าคือกัน
ที่เออครับครับก็ โดนน่ะโดนก็แม่นยำ โดนเวลามันฉีดยาเจ้าโดนฉีดยาว่าซุมื้อนี่
ฉีดยาคือกันเขาก็ว่าคือกัน
7 ไร่ติ อาจจะได้จ่ายเงินเพิ่นเท่าใดเวลาเฮ็ดนาปั้นนาจ่ายเพิ่นจากไร่
ได้ พ่อก็ว่าแล้ว
7 ไร่ เออจ่าย7 ไร่ปั้นนาก็7 ไร่เกี่ยวข้าวก็7 ไร่ยายนะ ดีเบิดละยายเอาไว้ลูกหลานไว้ดอกไร่ละหมื่นซุมื้อนี่ แม่นไร่ละแสนนี่ยายซุมื้อนี่
โอ้ยพ่อใหญ่ ยายพรมาขายของไปทำมุน แดง ไร่ละ17,000โอ้ไร่ละ170,000
แม่นบ่
แม่น
เอาคือก็ยังขายได้แพงแท้ยาย
นาเดี๋ยวนี้มันแพงเด้
ที่ขนาดว่าพื้นที่น้ำท่วมที่ย้ายเนี่ยไร่ละ170,000เนี่ย ไร่เดียวจะย้าย170,000เนี่ย เพิ่นซื้อไปยัง
2 ไร่
2 ไร่ติ2 ไร่170,000หรือว่าไร่ละ170,000
ไร่ละ170,000
ติแม่นบ่ยาย โอ้จากไร่ละหมื่นเป็นไร่ละแสนนะยายนะ ครับครับไปยายไปไปเดินทาง